พี่น้องฝนบ่ตกกัน เมืองแดดท้องฟ้าสวยงามเลยมองที่เก่าเวลาเดิมนะพี่น้อง แดดออกดีดีมื้อนี้วันหยุดน้ำ หาพ่อบ้านมากินข้าวน้ำ ชมสวนนี่มีตะไคร่มีแอนว่าน ว่านกระชับชับชับนะคะว่าหน่อยต้นไม้เริ่มขึ้นแล้ว ต้นไม้เริ่มขึ้นแล้ว ต้นไม้เริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง นกเขาคู่รัก แต่ละ นกเขาไม่ได้ชูด วันนี้วันหยุดแดดแบบหืม สะใจมากเลย แสงตะเวน มันกระชับกระชับ ถอนหน่อยดิ โอ้ยนกเขาคู่รัก แต่ละ นกเขาไม่ได้ชูด ก็สิเดียวสิได้หาเนี้ยมาตัดหญ้าเนี่ย หญ้าขึ้นอีกแล้ว ต้นบักนาวต้น อู้กำลังขึ้นนอคาเดินสำรวจ สำรวจพื้นที่ ต้องเคลียร์มากบสักพี่น้องฝนบ่ตกกัน เมืองแดดท้องฟ้าสวยงามเลยมองที่เก่าเวลาเดิมนะพี่น้อง แดดออกดีดีมื้อนี้วันหยุด เดินสำรวจ สำรวจพื้นที่ ต้องเคลียร์มากบสักพี่น้องกระถางน้อยๆกลายเป็นต้นใหญ่ได้เนาะ คลิปนี้ก็สิ ซ้ำนี่เด้อพี่น้องให้มาพี่น้องมาเบิ่งตะเวน มื้อนี้บ่ได้ไปก็สิเดียวสิได้หาเนี้ยมาตัดหญ้าเนี่ย หญ้าขึ้นอีกแล้ว ต้นบักนาวต้น อู้กำลังขึ้นนอคา จับ บ่จับ ว่ามาบินมาให้ทายเนี่ย ก็คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งทองแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะไหนน้องผีเสื้อกำลังบินมา น้องผีเสื้อกำลังบินมา สวยๆพี่น้องผีเสื้อ <laughs> น้ำค่ะ ต้นไม้เริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง นกเขาคู่รัก แต่ละ นกเขาไม่ได้ชูด พี่น้องฝนบ่ตกกัน เมืองแดดท้องฟ้าสวยงามเลยมองที่เก่าเวลาเดิมนะพี่น้อง แดดออกดีดีมื้อนี้วันหยุด ต้นไม้เริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง เฮ็ดงานแดดออกจ้าบัดเวลานั้นโอ้ยแข่งเฮาพี่น้อง แข่งว่าสั่น คลิปนี้ก็ได้ มาไปบู้ผู้เพิ่นสิกินข้าวน้ำก็ได้ เนี่ยพี่น้องต้นใหญ่เดี๋ยวสิได้ตัด ตัดปักแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะก็ได้ มาไปบู้ผู้เพิ่นสิกินข้าวน้ำก็ได้ เนี่ยพี่น้องต้นใหญ่เดี๋ยวสิได้ตัด ตัดไป อย่าขึ้นมา ถอดถอนหญ้าพี่น้องมันกำลังแซมขึ้นมาเห็นบ่ มันแซมขึ้นมา ก็สิเดียวสิได้หาเนี่ยมาตัดหญ้าเนี่ย หญ้าขึ้นอีกแล้ว ต้นบักนาวต้น อู้กำลังขึ้นนอคาหน่อยต้นไม้เริ่มขึ้นแล้ว ต้นไม้เริ่มขึ้นแล้ว น้ำ หาพ่อบ้านมากินข้าวน้ำ ชมสวนนี่มีตะไคร่มีแอนว่าน ว่านกระชับชับชับนะคะว่าน ภาพพี่น้อง ใบอันนี้ผู้ใดสิมาเอาบอกเด้อที่ตัดไปให้นี่ใบชะพู วันนี้วันหยุดแดดแบบ สะใจมากเลย แสงตะวัน วันนี้วันหยุดแดดแบบ สะใจมากเลย แสงตะวัน เพราะว่ามันสูงไปมัน ป้าจากกระถางน้อยๆวันนี้วันหยุดแดดแบบ สะใจมากเลย แสงตะวัน เฮ็ดงานแดดออกจ้าบัดเวลานั้นโอ้ยแข่งเฮาพี่น้อง แข่งว่าสั่น คลิปนี้เฮ็ดงานแดดออกจ้าบัดเวลานั้นโอ้ยแข่งเฮาพี่น้อง แข่งว่าสั่น คลิปนี้อ๋อดอกนี่คืองามแต่ ดอกงามพี่น้อง ดอกเอขี้เมาดอก ดอกขี้ดอกแม็กกี้เมาเฮ็ดงานแดดออกจ้าบัดเวลานั้นโอ้ยแข่งเฮาพี่น้อง แข่งว่าสั่น คลิปนี้เดินสำรวจ สำรวจพื้นที่ ต้องเคลียร์มากบสัก พักพี่น้อง ใบอันนี้ผู้ใดสิมาเอาบอกเด้อที่ตัดไปให้นี่ใบชะพู เพราะว่ามันสูงไปมัน ป้าจากกระถางน้อยๆ เพราะว่ามันสูงไปมัน ป้าจากกระถางน้อยๆ ต้นไม้เริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง ก็ได้ มาไปบู้ผู้เพิ่นสิกินข้าวน้ำก็ได้ เนี่ยพี่น้องต้นใหญ่เดี๋ยวที่ได้ตัด ตัดปักไหนน้องผีเสื้อกำลังบินมา น้องผีเสื้อกำลังบินมา สวยๆพี่น้องผีเสื้อ <laughs> งามค่ะแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะพี่น้องกระถางน้อยๆกลายเป็นต้นใหญ่ได้เนาะ คลิปนี้ก็ติ ซ้ำนี่เด้อพี่น้องให้มาพี่น้องมาเบิ่งตะเวน มื้อนี้บ่ได้ไป วันนี้วันหยุดแดดแบบหืม สะใจมากเลย แสงตะเวน เขาบอกเขาเอิ้น บักฮวง จะได้กินไหมจ๊ะ แต่อันนี้ได้กินแน่ๆอันโน้นนะ ไอ้ยอนยอนมันออกก่อนเพราะว่ามันบ่อยากให้มันสูง สิบ่ให้มันสูง จะไม่ให้มันสูงกว่านี้ท้องฟ้า ท้องฟ้างามงามพี่น้องเมื่อนี้เนี่ย เฮ็ดงานแดดออกจ้าบัดเวลานั้นโอ้ยแข่งเฮาพี่น้อง แข่งว่าสั่น คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะปลิงปิง ชมสวนพี่น้อง เฮ็ดกับเขาวแล้วก็ชมสวนทาน พาเพิ่นมากินเขานี่ เพราะว่ามันสูงไปมัน ป้าจากกระถางน้อยๆน้อยต้นไม้เริ่มขึ้นแล้ว ต้นไม้เริ่มขึ้นแล้ว พักพี่น้อง ใบอันนี้ผู้ใดสิมาเอาบอกเด้อที่ตัดไปให้นี่ใบชะพู น้ำ หาพ่อบ้านมากินข้าวน้ำ ชมสวนนี่มีตะไคร่มีอันว่าน ว่านกระชับชับชับนะคะว่าเดินสำรวจ สำรวจพื้นที่ ต้องเคลียร์มากบชัก วันนี้วันหยุดแดดแบบหืม สะใจมากเลย แสงตะเวน เพราะว่ามันสูงไปมัน ป้าจากกระถางน้อยๆจับ บ่จับ ว่ามาบินมาให้ทายเนี่ย ก็คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งทอเฮ็ดงานแดดออกจ้าบัดเวลานั้นโอ้ยแข่งเฮาพี่น้อง แข่งว่าสั่น คลิปนี้พี่น้องกระถางน้อยๆกลายเป็นต้นใหญ่ได้เนาะ คลิปนี้ก็สิ ซ้ำนี่เด้อพี่น้องให้มาพี่น้องมาเบิ่งตะเวน มื้อนี้บ่ได้ไปนำหาพ่อบ้านมากินข้าวนำ ชมสวนนี่มีตะไคร่มีอันว่าน ว่านกระชับชับชับนะคะว่าน จับ บ่จับ ว่ามาบินมาให้ทายเนี่ย ก็คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งทองพี่น้องกระถางน้อยๆกลายเป็นต้นใหญ่ได้เนาะ คลิปนี้ก็สิ ซ้ำนี่เด้อพี่น้องให้มาพี่น้องมาเบิ่งตะเวน มื้อนี้บ่ได้ไปท้องฟ้า ท้องฟ้างามงามพี่น้องมื้อนี้เนี่ย นี่อย่าขึ้นมา ถอดถอนหญ้า